สวัสดีครับ วันนี้ก็มา นำสิ่งที่ดีๆมาแนะนำท่านนะครับ คือหน้ากาก KN95 ยี่ห้อ Attento นะครับ อันนี้ก็ผลิตในประเทศไทยนะครับ ผ่านการรับรองมีมาตรฐานนะผ่านการทดสอบ มีความเป็นมาตรฐานสูงมาก นะครับ นี่ก็ใช้พวก ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แบบสบายนะครับ กล่องนี้อยู่มีอยู่สิบชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยเนื้อด้านในนะครับ ด้านใน ด้านรอบของกล่องนะครับ อยู่ด้านใน อันนี้ก็เพิ่งได้ตัวอย่างมาตอนตอนหัวค่ำเนี่ยครับ ตอนหัวค่ำ ตัวอย่างก็ให้ผม มาใช้ นะครับ เดี๋ยวเราดูเลยครับเนี่ยลักษณะนะครับในกล่อง เป็น ซีลไว้อย่างดี ครับ ตัดก่อนขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาแกะดู ก็ซีลไว้อย่างดีนะครับ ก็คือเป็นซองๆมาเลย เดี๋ยวจะ ตัด โอเค ผมก็มีอีก ของอีกโรงงานหนึ่งที่มาวางไว้เนี่ย มีแต่ไม่ได้ใช้ผม มีแต่ไม่ได้ใช้ผมก็ยังงงอยู่ มีไว้ทำไมก็ไม่รู้ ไม่ได้ใช้ เหมือนรู้ว่าเราจะได้ มา ทำโรงงาน ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวลองแกะนะครับ จับดูเนื้อกัน โอเค ลอง ดูเลยว่าการการ ระบายอากาศ เป็นยังไงคลิป นะครับนี่ก็มีนะครับ มี ที่บังคับเหมือนคลิปตรงจมูก ลอง เนื้อเนื้อนุ่มนะครับนี่ ลองสวมดูเลย ลมหายใจเป็นยังไง ครับโอเค หายใจคล่อง การเข้า ใบหน้าดูครับโอเค นะครับคือแนบสนิท ครับ ตัวนี้ต้องบังคับให้เข้ากับ รูปจมูก หายใจคล่อง โอเค อันนี้ของ โอเคครับเดี๋ยวดูเนื้อผ้าอีกรอบนึงนะครับ จับดู โอเคว่า อนุญาตครับ ก็ จะดู โอเคการ ทำงาน เนื้อผ้าด้านในนุ่ม เดี๋ยวผมก็มีเอ่อเขาเรียกว่าอีกอีกโรงงานอย่างที่เกริ่นไปก็คือนะครับ สังเกตเนื้อผ้า เนื้อผ้าด้านนอก ผ้ากอง กองด้านนอกนะครับ ด้านนอกด้านใน โอเค อ่านี่ครับอีกยี่ห้อหนึ่งอันนี้ก็ผลิต ใน บ้านเรานี่แหละครับ ในนี่ครับอันนี้ของ ของยี่ห้ออื่นนะครับ แต่ผมรู้ว่ายี่ห้อไหนเพราะว่า รู้จักเจ้าของ นะครับอันนี้เขาให้ผมมาแต่ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ แต่ตัวนี้ของ นะครับ ของ แอทเทนโต นะครับ แอทเทนโต เนื้อผ้าค่อนข้างละเอียดเดี๋ยวดูตัวนี้ครับ ขออนุญาตว่า เก็บไม่ได้ใช้ <laughs> เป็นคนเก็บ ส่วนใหญ่จะชอบเก็บ เนื้อของเขาก็ผ้า ด้านหน้าเนี่ยก็คือมีความมันเงานะครับ เนื้อผ้า มีความมันเงา ก็คือพวก น่าจะประเภทแบบพวกใยสังเคราะห์นะครับ ดูเนื้อผ้าด้านในก่อน ความความละเอียดเป็นยังไงจับสัมผัสดู แล้วก็ ดูของ แอทเทนโตดู แอทเทนโตก็ นุ่มนุ่มกว่า เนื้อผ้าก็ละเอียดกว่า อันนี้คุณคุณสมบัติจริงๆก็ ใกล้เคียงกับ แบรนด์แบรนด์ดังเนาะระดับโลกอะ แอทเทนโตนี่ครับ คุณสมบัติเทียบเท่านะครับ เทียบเท่าแต่ราคาค่อนข้างประหยัด นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ของ อีกโรงงานหนึ่ง นะครับ ดูคือโอเค ลองมาสวมของเขาดู หายใจไม่ค่อยโฟเท่าไหร่ ดู มี อะไรอ่ะ อันนี้ นะครับ มีเส้นใย มีเส้นใย นะครับ มีเส้นใยโผล่มานะครับ ไม่เป็นไรก็ นะครับของ โรงงานอื่นนะครับ โรงงานอื่น แต่ของ แอทเทนโต นี่แบบ สบายอะหายใจคล่องนะครับ หายใจคล่อง ก็ดูแบบ นะครับดูเห็นไหมครับ แอทเทนโต ก็ เข้า กับใบหน้า โอเคเพราะว่า ของ แอทเทนโต โอเค ไม่เหมือน สินค้าในท้องตลาด อันนี้เราก็นะครับ แอทเทนโตนี่ก็คือ ก็ มีเอาไปบริจาค อย่าว่าบริจาคดีกว่านะอย่าว่าบริจาคเพราะว่าเรา เอาไปให้โรงพยาบาลใช้ เดี๋ยวลองดูตัวนี้นะครับผม มี <laughs> คืองานไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับอาจจะ ไม่เรียบร้อยหน่อย วัสดุก็แตกต่างกัน ตอนนี้ค่อนข้าง มันจะหักง่าย หายใจก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยโฟอ่ะไม่ค่อยโฟ ใจไม่ค่อยโฟ ดูของ แอทเทนโต แอทเทนโตเป็นไงการหายใจ หายใจคล่องโฟครับ โฟ ไม่อึดอัด ก็ยังไงเราก็ขอ ฝากนะครับ อย่าว่าฝากก็คือ คิดถึง จะซื้อหน้ากากครั้งใดนะครับก็นึกถึงยี่ห้อ แอทเทนโต นะครับ นะครับ แอทเทนโต KN เก้า ครับ สำหรับ ตอนนี้เรากำลังจะเพิ่มเพิ่มกำลังผลิตให้ได้วันละหนึ่งล้านชิ้นนะครับหนึ่งล้านชิ้นต่อวันนะครับ หนึ่งล้านชิ้นต่อวัน นะครับก็อยากให้ว่า ให้เพิ่มกำลังการผลิตได้หนึ่ง ล้านชิ้นต่อวันนะครับ มาตรฐานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สองนะครับ ส่งออกได้ ทั่วโลกนะครับ คิดถึงหน้ากากก็คิดถึงแอสเซนโตนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สองขอบคุณครับขอบคุณครับ โชคดีนะครับ